กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะเริ่มพิจารณารัฐธรรมนูญรายมาตราในวันพรุ่งนี้นะคะขณะที่ตัวแทนเยาวชนคาดหวังให้มุ่งเน้นปฏิรูปการศึกษาเพื่อวางรากฐานป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ ตัวแทนเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและเครือข่ายยุวทัศน์กทมเสนอผู้เกี่ยวข้องเร่งปฏิรูปการศึกษานะคะเพราะหากมีระบบการศึกษาที่ดีและปลูกฝังตั้งแต่เด็กการทุจริตคอร์รัปชันนั้นจะลดน้อยลง ทั้งนี้เยาวชนจะต้องได้รับการศึกษาที่ดีมีคุณภาพโดยกระจายมาตรฐานให้สูงขึ้นและทั่วถึงทุกพื้นที่เพื่อไม่ให้กระจุกตัวอยู่แต่กับในเมืองหรือว่าโรงเรียนประจำจังหวัดเท่านั้น นอกจากนี้ค่ะยังเสนอให้ปฏิรูปชุมชนเพื่อแก้ปัญหาชุมชนแออัดและเยาวชนขาดโอกาสทางการศึกษา พร้อมเห็นด้วยกับหลักการค่านิยม สิบสอง ประการของนายกรัฐมนตรีและเพิ่มเติมการสอนเรื่องศีลห้าข้อในหลักธรรมพระพุทธศาสนากับเยาวชนและสิ่งสำคัญนะคะผู้ใหญ่นั้นจะต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน นอกจากนี้ยังเสนอให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสเข้าสู่อาชีพนักการเมืองโดยปรับลดอายุผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจากอายุ สามสิบห้า ปีเป็น ยี่สิบห้า ปีเพราะว่าคนรุ่นใหม่นั้นสามารถทำงานช่วยเหลือประเทศได้ค่ะ ขณะที่ความคืบหน้าการยกร่างรัฐธรรมนูญล่าสุดนั้นพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชที่ปรึกษาและโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนยกร่างเบื้องต้นนั้นโดยมีนางกาญจนรัตน์ลีวิโรจน์ฝ่ายเลขานุการในฐานะประธานอนุกรรมาธิการยกร่างเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งดำเนินการเสร็จไปแล้วประมาณร้อยละหกสิบ ขณะที่คณะกรรมาธิการยกร่างเตรียมพิจารณารายละเอียดในรายมาตราตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปและจะเชิญทูตต่างประเทศรวมถึงสื่อมวลชนร่วมรับฟังการพิจารณาด้วย ทั้งนี้นะคะที่ประชุมได้แจกจ่ายโครงร่างรัฐธรรมนูญให้กับประธานอนุกรรมาธิการคณะต่างๆเพื่อตรวจสอบความถูกต้องหากมีประเด็นที่ต้องแก้ไขก็จะเปิดโอกาสให้แปรยติระหว่างการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในรายมาตราต่อไปโดยตลอดทั้งสัปดาห์หน้า การประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างนั้นจะพิจารณาในบททั่วไปภาคหนึ่งหมวดพระมหากษัตริย์และประชาชนและภาคสองหมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐค่ะ